หลังจากที่เราทำวัดเช้าแล้ววันพระ รับอรุณช่วงเช้า ชั่ววัน วันหนึ่งกับอีกคืนหนึ่ง รุ่งอรุณในช่วงเวลาที่เราได้ ร่วมกัน เจริญ สวดมนต์ตื่นกันตั้งแต่ตี 3 ตี 4ตื่นขึ้นมา ทำความเพียรต่อไปก็ตั้งใจทำจิตให้สงบให้เป็นบุญเป็นกุศล ของเรา เอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายตรงดำรงสติมั่น ช่วงเวลาที่เราอยู่เวลาน้อยในการสะสมคุณงามความดีสะสมในจิตในใจตั้งอกตั้งใจ กระทำบำเพ็ญให้มันเกิดบุญเกิดกุศล ตื่นขึ้นมาแต่เช้าทุกสาขาอาชีพ นกหนูปูปีกสัตว์เล็กสัตว์น้อย เขาก็ตื่นจากดวงรังอย่างเช่นนก ไอ้พวกนี้เขาก็จะไปประกอบอาชีพเราเป็นมนุษย์มีความได้เปรียบมนุษย์เขาบอกว่าเป็นสัตว์ที่ประเสริฐ กว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในโลกใบนี้ สิงสาราสัตว์ทุกชีวิตเนี่ยก็ตื่นขึ้นมา เสียงกูร้องเหมือนกับ เขาบอกให้เราได้ว่าตื่นขึ้นมาในเช้ารุ่งอรุณเพื่อวันใหม่ทุกคนก็ตื่นขึ้นมาทำหน้าที่ของตน ในช่วงฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ เราตื่นขึ้นมาสร้างคุณงามความดีหนึ่งคืนกับหนึ่งวันเดือนละ4 ครั้งมันน้อย เฉลี่ยแล้ว365 วัน10 เดือนก็ ปีหนึ่งไม่ถึง40 ครั้งเดือนละ4 ครั้ง3 เดือน ในพรรษาเดือนละ4 ครั้งวันพระเรามา เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมรักษาศีลเจริญภาวนามันน้อย ต่อไปเราตั้งใจทำความสงบเหมือนกับที่ใครได้ประพฤติปฏิบัติมาใครชอบดูลมก็ให้ ดูดลมเข้าให้เต็มปอด ให้เต็มปอดนี่แหละสูดลมเอาอากาศเข้าไปลมอัสสาทะก็คือชีวิตของคนเราถ้าปล่อยจะลมเข้า ไม่ปล่อยลมออกมันก็มีแต่ตายธาตุลมก็ต้องหล่อเลี้ยงชีวิตเพราะว่ามนุษย์มันมีอยู่ธาตุสี่นี่แหละนำความสงบสักระยะหนึ่งของเรา หลังจากที่เราสวดสรรเสริญเราตื่นมาตอนเช้าเนี่ยถ้าบุคคลตื่น ขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยก็ได้ประโยชน์เยอะ เราตื่นช่วงเช้าเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยเป็น ช่วงที่วิเวกตอนกลางค่ำกลางคืนเสียงรถเสียงลาเสียงนู่นเสียงนี่ไม่มีถ้าเรากลับบ้านไป แล้วฟัง ความวุ่นวายมันก็จะเกิดขึ้น มีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจลูกหลานเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเข้ามาในชีวิตเราเป็นโอกาสดีเราออกจากบ้านมาปรารถนาที่จะเจอความสงบความสงบมันไม่อยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ใจของเรานั่นแหละบุญก็ไม่อยู่ที่ไหนก็อยู่ที่ใจของเรานั่นแหละ อยู่ที่กายวาจาใจความดีก็อยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจของเรานั่นแหละอยู่ที่จิตของเราอยู่ที่กายของเราไม่ได้อยู่ที่ทุกคนอื่น ไม่ได้อยู่ที่สถานที่ ตัวอื่นตัวเราเป็นตัวที่ทำกรรมก็อย่างที่เรามาเนี่ยเราทำกรรมดีเราย่อมได้รับผลดีเป็นการตอบแทนบุคคลหว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้นก็เหมือนกับเราเข้ามาเนี่ยเราสร้างคุณงามความดี สวดมนต์ไหว้พระเป็นจิตที่ดีจิตที่ดีขณะหนึ่งที่มันไม่เกิดบุญกุศลขณะนั้นกายเราก็ดีวาจาเราก็ดี กายเราก็ดีวาจาก็ดีใจเราก็ดีสำรวม เราไม่ทำให้มันเกิดขึ้น มือนี้เราก็สำรวมจากตัวที่ไป ตีรังฟันแทงไปฆ่าสัตว์จับกบจับเขียดฆ่าปูฆ่าปลาเราก็วางแล้วซึ่งหนึ่งคืนหนึ่งวัน กายของเราเนี่ย ไม่ไปทำแล้วบาปแล้ว มือของเราเนี่ยไม่ไปจับเล็กขโมยน้อยไปจับ ของคนอื่นไม่ไปตีไปฆ่าตีรังฟันแทงไปหยิบจับของคนอื่นเขาเข้ามามันก็เป็นบุญกุศลแล้ว วาจาเราเนี่ยสำรวมเข้าวัดเข้าวาไม่พูดนินทาไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดเหลวไหลไม่พูดเสียดสีไม่พูดโกหกมดเท็จเนี่ยบุญก็เกิดขึ้นแล้วจากการรักษาศีลก็คือการสำรวมกายวาจาใจเรานั่นแหละแล้วก็จิตของเราจิตวิญญาณเนี่ยของเรามโนไม่ได้ไปคิดที่จะไปลักไปขโมยไปฆ่าสัตว์ไปประพฤติผิดในกามไปพูดปดมดเท็จไม่ไปดื่มของมึนเมาเนี่ยก็เกิดขึ้นแล้วบุญกุศลเกิดขึ้นจากหนึ่งวันสองวันแล้วก็จิตวิเวกเนี่ยวิเวก มันระงับเขาเรียกว่าระงับถึงมันจะพวกกิเลสพวกนี้ความโลภความโกรธความหลงเนี่ย มันจะจับไม่ได้มันระงับไปคือมันข่มไว้ในขณะหนึ่งช่วงหนึ่งเขาบอกว่าบุญที่มันจิตขณะนั้นเป็นจิตที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ ในขณะนั้นเราไม่มีความอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนใครไม่คิดที่จะไปปองร้ายใครทำร้ายใครไม่ไปลักของใครไม่ไปพูดเสียดสี นินทาว่าร้ายใครขณะนั้นนะจิตที่เจริญสมาธิดิ่งลงไปเข้าไปสู่ความสงบมันถึงเกิดบุญเกิดกุศลเกิดคุณงามความดีขึ้นมาในขณะใจเรา เนี่ยก็บอกว่าจิตของเราบางครั้งมันก็เป็นพรหม บางอารมณ์มันก็เป็นมาร บางการมันก็เป็นยักษ์ขณะหนึ่งมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นถ้าเราสังเกตจิตอารมณ์ของเราเนี่ย บางครั้งก็เป็นเหมือนพรหมถ้าเรานั่งอยู่นี่จิตใจมันดีมันไม่อยากไปคิดไปฆ่าไปเบียดเบียนผู้ใดนั่นแหละ มีแต่ความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามีแต่ความสงสารมีแต่ความปรารถนานั่นแหละเขาบอกว่าขณะจิตหนึ่งมันเป็นเหมือนกับพรหมพระพรหม ที่ประเสริฐเลิศล้ำบางครั้งจิตมันก็เป็นเหมือนพรหม บางอารมณ์มันก็เป็นเหมือนมารเหมือนมารยังไงบางอารมณ์ถ้าเรามีโทสะมีความโกรธอยากไปตีอยากไปฆ่าอยากไป แกล้งคนนั้นอยากไปตีหัวคนนั้นเนี่ยบางครั้งมันก็เป็นเหมือนมาร มารที่จะผจญ จิตใจเราเนี่ย มารที่อยากไป ลักของเขาอยากไปทำชั่วอยากไปคิดชั่วอยากไปพูดชั่วนั่นแหละบางครั้งจิตมันก็เป็นเหมือนมาร บางการมันก็เป็นเหมือนยักษ์ เหมือนยักษ์ยังไง เหมือนยักษ์เนี่ยเกิดความโกรธขึ้นมาอยากไปฆ่าเขาก็เรียกว่าความอาฆาตพยาบาทผูกใจโกรธคนนั้นผูกใจโกรธคนนี้เขาพูดไม่เข้าหูเขาทำอาการกิริยาไม่เข้าตานั่นแหละ มันก็เป็นเหมือนยักษ์นะ บางครั้งก็เป็นเหมือนพรหมบางอารมณ์ก็เป็นเหมือนมาร บางการก็เป็นเหมือนยักษ์เนี่ยสังเกตถ้าเราเฝ้าสังเกตในขณะหนึ่งขณะหนึ่งที่มันเกิดในแต่ละวันแต่ละวันเราจิตเราบางทีก็เป็นเดรัจฉาน บางทีก็เป็นเทวดา บางทีก็เป็นพรหม บางทีก็เป็นพระ อารมณ์เนี่ยอารมณ์ตัวที่กิเลสมันปรุงไปแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะในแต่ละวันเราไม่มีสติไม่มีสมาธิกำหนดรู้เราก็ต้อง แบ่งไปตามอารมณ์ ยังไม่รู้ว่าสติกำหนดว่าสิ่งที่เรากระทำอยู่ทางกายวาจาใจของเราเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการกระทำการกระทำเกิดขึ้นเป็นกรรม เป็นกิเลส เป็นตัณหาพวกนี้มันมีวงการเป็นกิเลสวิบากกรรมนั่นแหละ เราไม่รู้เมื่อเราไม่รู้เราก็พ้นทำไป โดยสติไม่ยั้งคิดโยนิโสใคร่ครวญว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นบุญหรือเป็นบาปเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี ผลที่จะตามมายังไง นั่นแหละ การฝึกสมาธิการเจริญสติการเจริญสมาธิเนี่ย มันจึงพระพุทธองค์ถึงบอกว่าบุคคลเป็นผู้เริ่มฐานบุคคลที่จะเป็นคนที่จิตใจดีมันไม่อยู่ที่การศึกษาภายนอกมันอยู่ที่การอบรมบ่มจิตการฝึกจิตของตัวเราเองนี่แหละ ถึงเราจะทำได้บ้างไม่ได้ก็พยายามทำ ผู้พูดนี่ก็ไม่ใช่ว่าตัวเองดีเลิศประเสริฐสีอะไรมากมาย ยังไม่เคยคิดว่าตัวเองดี ยังไม่หลงว่าตัวเองดี มันยัง บางวันมันก็คิดดี บางนาทีมันก็คิดชั่วบางชั่วโมงมันก็คิดดีสังเกตท่านถึงบอกว่าจิตเราเนี่ยมันต้องมีสติมีสมาธิ กำจัดอยู่ตลอดตลอดทุกวินาทีทุกวินาทีกิเลสมันก็ถือโอกาสจะเข้าแทรกครอบงำจิตเรานี่แหละทำให้เราเป็นคนที่คิดชั่วพูดชั่วถ้าเราไม่เอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจะไปหวังบุคคลใดล่ะจะมาแก้อาการของจิตมาแก้อาการของใจเราเนี่ยถ้าเราไม่นั่งดูนั่งเฝ้าดูนั่งสังเกตมัน ใจจดใจจ่อวันๆอยู่กับตัวเองไม่ต้องไปสนใจเรื่องของผู้อื่นมากมาย เราสนใจตัวเองเนี่ย ไปคุยแต่เรื่องคนโน้นไปสังเกตเรื่องคนนี้มันแก้ไม่ได้เราต้องแก้ที่จิตทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นที่จิตจิตนี้เนี่ยกายนี้เนี่ยมันจะนำพาเราไปซึ่งเราแตกกายทำลายขันธ์ ไปแล้วมันจะพาเราไปสู่สุคติ ไปสวรรค์หรือว่าไปนรกก็ขึ้นอยู่ที่การกระทำของเรานั่นแหละ มันไม่มีใครมากำหนดกฎเกณฑ์เราได้หว่านพืชเช่นไรทำกรรมเช่นไร เปรียบเสมือนตัวเราต้องได้รับผลเช่นนั้นยิ่งช่วงเช้าเราตื่นขึ้นมาสวดสาธยาย เราเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาแล้วต้องการอะไร แล้วจะทำอะไรแล้วจะได้อะไรไปจากโลกนี้นอกจากบุญจากบาปนอกจากทุกข์นอกจากสุข สังเกตว่าอะไรเป็นทุกข์การเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์การพลัดพรากก็เป็นทุกข์การสูญเสียสิ่งที่เรารักก็เป็นทุกข์ความไม่สมปรารถนาก็เป็นทุกข์เนี่ยนอกจากกองทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในขันธ์ทั้งห้าในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ไปยึดมันอยู่ในจิตในใจว่าเป็นของเราว่าเป็นของกู เรื่องเป็นของเราเมื่อยึดเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้นนั่นแหละ ในการที่เราเข้าวัดเข้าวามาให้เราเอาประโยชน์ส่วนนี้ไปให้มาก ตั้งอกตั้งใจหนึ่งคืนหนึ่งวันอีก6 วันออกจากนี้ไป ศีลธรรมที่เราได้ถือ ศีลที่เคยรักษาภาวนาที่เคยท่องบนเราก็ไปใช้พยายามเตือนจิตย้ำคิดย้ำทำย้ำคิดย้ำทำให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนานี่แหละเป็นบ่อแห่งเกิดแห่งบุญเป็นอริยทรัพย์ภายในที่เราต้องทำ พระธรรมก็ไปของพระ ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโยม เป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ทำบาปก็บาปเท่ากันทำดีก็ดีเท่ากันพระก็มีสิทธิ์ตกนรกสามเณรก็มีสิทธิ์ตกนรกนักพจน์นักบวชก็มีสิทธิ์ตกนรกเหมือนกันญาติโยมก็มีสิทธิ์เหมือนกันมันเป็นกรรมของใครของมันเพราะฉะนั้นในเรื่องของบุคคลในเรื่องของการกระทำเฉพาะตัวเฉพาะตนเราทำดีก็เป็นกรรมดีเป็นสมบัติดีให้แก่จิต จิตกายเราจิตใจเราเราทำชั่วก็เป็นสมบัติชั่วจิตกายจิตใจเราเป็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบในโลกใบนี้บุคคลทำดีก็ได้ดีบุคคลทำชั่วก็ได้ชั่วเป็นสัจธรรมที่แท้จริงที่เราต้องมาพินิจพิจารณา ให้มันเห็นแก่นแท้แก่นธรรม โดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษานี้ตั้งอกตั้งใจใครจะมาบำเพ็ญเพียรอย่าปล่อยเวลาให้เสียเปล่าประโยชน์ไปทุกวันทุกเวลาทุกนาทีมีค่าหมด ให้เราตั้งใจเอา ต่อไปตั้งใจขยายแผ่สมาธิออกมาแผ่เมตตาแบ่งบุญ ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยความรักความเมตตาเปิดหนังสือเป็นหน้า84 84แผ่เมตตาไปให้กับตัวเราเองก่อน หน้า84หันธรรมยังเมตตาภรณังคโรมาเส อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุขนิทุกโขโหมิจงเป็นผู้ไร้ทุกข์อเวโรโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีเวรอภยาปโชโหมิจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอานิโคโหมิจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สุขีอัตตานังบริหารามิจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุขสัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรสัพเพสัตตาอัพยาปชาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันสัพเพสัตตาอนิคาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งมวลสัพเพสัตตาลาสา ปฏิโทมามิคาชันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้วสัพเพสัตตากัมมสกากัมมทากัมมโยนิกัมมพันตุกัมมปฏิสรณาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปะปะกังวาตัสสะทายาทาภเวสันติอย่าทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปจะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เปิดที่หน้า90 หันธรรมยังปฏิทานคาทายโยปนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถวยเทพเหล่าใดที่อยู่ประจำในวิหารนี้ทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงอันเป็นสถานปูชนีมีสถูปและต้นโพในที่นั้นนั้นตาธรรมทานเนนะภวันตุปูจิตาอันเราทั้งหลายได้บูชาด้วยธรรมทานโสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเล จงบริวารในวิหารในมณฑลนี้ให้ถึงความสวัสดีเทราจะมาชานวกาจะภิกขโว ว่าภิกษุทั้งหลายผู้เป็นเถระและปานกลางอีกทั้งยังใหม่สารามิกาทานปฏิอุบาสกาอุบาสกอุบาสิกาผู้เป็นเจ้าของทานใดพร้อมทางคนใช้ประจำอารามข้ามาจะเทสานิกมาจะอิสระชนเหล่าใดที่เป็นชาวบ้านชาวนิคมและชาวเมืองพร้อมทั้งผู้รุ่งเรืองมีอิสระสัพพานภูตาสุขิตาภวันตุเต ขอชนเหล่านั้นจงได้รับความสุขโดยทั่วกันชราพุทธาเยปิกอันตสัมภาวะสัตว์เหล่าใดที่เกิดในครรภ์ด้วยเกิดในฟองไข่ด้วยสังเสทชาตาอัตโวปกาปิกาเกิดในเท้าไข่ด้วยเกิดผุดขึ้นด้วยนิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัตว์เหล่านั้นทั้งปวงได้ อาศัยธรรมอันประเสริฐซึ่งเป็นเครื่องออกจากทุกข์สัพเพปิทุกขสังกโรตุสังขยังจงกระทำความสิ้นไปแห่งทุกข์ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทลาจะโภคลาขอธรรมของสัตบุรุษทั้งหลายจงตั้งอยู่ตลอดกาลนานและเหล่าชนผู้ทรงธรรมจงดำรงอยู่นานสังโฆโหตุสมัคโควะอาตยาจาอิตายาจา ขอให้พระสงฆ์จงมีความพร้อมเพรียงกันในอันทำซึ่งประโยชน์และสิ่งเกื้อกูลเถิดอัมเหระคันตุสัทธัมโมสเพปิธัมมจาริโนขอพระสัทธรรมจงรักษาข้าพเจ้าทั้งหลายผู้มีปกติประพฤติธรรมแม้ทั้งปวงวุฒิสัมปาปุณยามาธัมเมอริยปเวทิเตข้าพเจ้าทั้งหลายพึงถึงความเจริญในธรรมที่พระอริยเจ้าประกาศไว้แล้วปัสสนาโหตุสาเพปิปานิโนโพธสาสเน แม้สัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาสัมมาทารังปเวชโตคะเลเทโวปวัสตุพุทเทปาวายาสาตานังสเมตาเนตุเมทะนิฝนจงเพิ่มให้อุทกตกต้องในการโดยชอบธรรมอย่างเมธานีโดยให้สำเร็จประโยชน์ เพื่อความเจริญแก่สัตว์ทั้งหลายมาตาปิตาจะอังนิจังราคันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปจังราคันตุสัพพทามารดาบิดาย่อมรักษาบุตรน้อยที่เกิดในตนฉันใดขอพระราชาทั้งหลายจงรักษาประชาราษฎรโดยชอบธรรมทั้งปวงฉันนั้นเถิด ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันทั้งคนเคยร่วมทำงานกันทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวะขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด กุศลบุญใด
สอนบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลา ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วในโอกาสนี้
ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วในโอกาสนี้
ขอกุศลผลบุญนั้น
ขอกุศลผลบุญนั้น
จงเป็นพลวะ
จงเป็นพลวะ
เป็นปัจจัย
เป็นอุปนิสัย
เป็นอุปนิสัย ตามส่ง
ตามส่ง
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
เกิดสติปัญญาญาณ
เกิดสติปัญญาญาณ
รู้แจ้งแทงตลอด
รู้แจ้งแทงตลอด
ในคำสั่งสอน
ในคำสั่งสอน
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทั้งชาตินี้และชาติหน้า
ทั้งชาตินี้และชาติหน้า
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
จนถึงความพ้นทุกข์
ถึงความพ้นทุกข์
จนถึงบรมสุข
บรมสุข
กล่าวคือ
กล่าวคือ
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
ในปัจจุบันชาตินี้
ปัจจุบันในชาตินี้
และอนาคตกาล
อนาคตกาล
อันใกล้นี้เทอญ
อันใกล้นี้เทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ จบทางวัดเช้าไหว้พระพร้อมกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูอุปชาอาจาริยาคุณังอหังวันทามิกราบ